ถูกไว้ก่อน คนในหมู่บ้านเนาะ
อืมแต่ว่าค่าดองมันคือแพงกันซะ
โอ้ได้ออกเลยค่าดอง
เออ
มันแพงเด้อ
ดอกดอกไม้ ดอกไม้ก็ถูกอะไรก็ถูก แต่ค่าดองนี่แพงเลย
อืมใช่ ได้สิบ
และเอาคือไก่นี่ใครอยู่เนาะ
เออไก่ถูก
อืม
ห้าสิบหกสิบ
โอ้ยมีลาวไปสั่งโทมีไทยนี่ก็ยังบ่มีเพื่อเอาอยู่ เฮ้ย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 ได้กบได้กบแล้วก็ได้งูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กบแล้วก็ได้งู อ้าย อ่า น้องกบครับน้องกบนี่ กบเอฟกบเอฟกบเอฟนะครับกบเอฟ เฮ้ยได้ปลาตอง โอ้โหรอบนี้ได้ปลาตอง ได้ปลาตองครับ ผมใส่ น้ำลึกเกินไปนะครับถ้าใส่น้ำลึกมันปลา
แล้วขายจากตลาดนักแก่สกลพังนี่เฮือนนั่นแหละเอามือเฮ็ดขายได้ห้าบาทสิบบาทก็เอาอันนี้ก็เอามือตะแดดไว้แล้วนั้นก็
อ๋อกำกำละซิบบ่ถ้าเอาไปขายนี่
เอาไปขายกำละห้า
<laughs> นึก <laughs> นึกว่ากำละซิบเนาะ
มันได้คือเขาใครระบอกกำละสิบ
อ๋อปกตินี่เจ้าขายกำละห้า
กำละห้าบ่ได้ทำเอ้ย
อ๋อกำละห้า
ขายแล้วก็แบ่งกัน
คิดว่าเต็มกระต่านี่ได้เท่าไหร่นี่
โอ้ย
<laughs>
เต็มกระตานี่สิได้บ่ชาสามสิบบาทจังกูจักกูสิได้บ่นี่สิบกรัมก็ได้ห้าสิบ
โยสิบกรัมก็ห้าสิบ ก็พอดีพอดี ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
เออ
ฮะอันนี้บอกคือบอกเอาสารดอกเก๋ๆมันนะ
เอ้ยไม่เหมือนกัน มีเอาคนหนึ่งก็เก็บไว้อีกคนหนึ่ง อันนี้ก็พอดี กำลังงาม
ประมาณได้ห้าบาทนี่
หมดกำนั่นน่ะ
กำกำนี้ได้มาห้าบาท
หมดนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเนี่ยห้าบาท
อืมพอตอนมัดมันเหลือหน่อยเดียวเอง
โอ้มัน โอ้ใหญ่นะห้าบาทนี่
อืม
ทำไมเขาขายตลาด
ก็ บาท
อ๋อแต่บ้านเรานี่อะไรก็ขายถูกเนาะ
ต้องขายถูกไว้ก่อน คนในหมู่บ้านเนาะ
อืมแต่ว่าค่าดองมันคือแพงกันซะ <laughs>
โอ้โหได้ออกเลยค่าดอก
เออ
มันแพงเด้อ
ดอกดอกไม้ ดอกไม้ก็ถูกอะไรก็ถูกแต่ค่าดองนี่แพงเลย
อืมใช่ ได้
และเอาคือไก่นี่ใครอยู่เนาะ
เออไก่ถูก
อืม
ห้าสิบหกสิบ
ไปหาเมเล่าไป
โอ้ยเมียลาวไปสั่งโทเมียไทยนี่ก็ยังบ่มีเพื่อเอาอยู่
ก็บอกไปหาเฮ้ย
เมียไทยก็หายาก
เมียไทยก็หายากจะไปหาเมียลาวโอ้
และรักไปหาเมีย
ดอกนี้เป็นไรเนี่ย เอาไป
ก็สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมา อย่า <laughs> มาใส่กุ้งนะผมใส่กุ้งใส่ปลานะแม่ผมบอกว่าอยากกินปูนะผมอยากกินปูอยู่ใน ลำห้วยนะเห็นแม่ผมจะเอาไปแกงผมก็เลยรีบลงมาเตรียมเหยื่อนะผมนี่เตรียมเหยื่อแล้วก็จะมาเอาอุปกรณ์ของผมอยู่ที่ กระท่อมของคุณลุงนะครับผมนี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ร้อนนิดๆนะครับ บรรยากาศร้อนนิดๆนี่ก็จะเป็นยาสูบของชาวบ้านนะครับเขาก็เริ่มที่จะ เก็บเกือบจะหมดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเหลือแต่ เหลือแต่ยอดนะครับผมเนี่ยเหลือแต่ยอดนะ เขาก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทั่วนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ลมก็เย็นๆสบาย สไตล์ในช่วง สลุมมืดไม่ใช่สลุมมืดครับผม อยู่ในช่วง สี่โมง สี่โมงสามสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำสองคลิปนะครับในช่วงเช้าผมก็ ทำเป็นคลิป หาไอ ไปหาผักหนามนะครับ พอตกเย็นมาผมก็จะมาทำคลิปใส่กุ้งนะครับนี่ใส่กุ้งใส่ปูเพื่อที่จะให้แม่ผมได้แกงใน พรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะมาหยามอีกทีน่าจะเป็น ช่วงเช้านะครับหยามอีกทีก็จะเป็นช่วงเช้าแต่ตอนนี้ก็จะมาเอาอุปกรณ์ของผมตรง นี้ก่อน ไม่ได้มาใส่ก็นานมากแล้วผมนานจริงๆนะที่ผมไม่ได้มาใส่ อีกสองอันนี้ผมก็จะเอาไว้ใส่ตรงนี้กับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวอีกห้าอันตรงนี้ก็จะจะเอาไปใส่ตรงบริเวณ ข้างล่างนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็จะรีบใส่แล้วก็จะขึ้นไปนึ่งข้าวทำกับข้าวนะครับวันนี้ แม่ผมอยากกิน เอ่อ แปะซะปลานิลนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าแปะซะปลานิลคืออะไร <laughs> ก็จะไปลองทำดูนะครับแม่บอกว่าน่าจะเป็น แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันเอาปลามาปิ้งหรือมาย่างมานึ่งแล้วก็ กินกับผักนะครับก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอันดับแรกเราใส่เหยื่อก่อนนะครับ นะ อันนี้เหยื่อเหยื่อผมก็จะ มี หัวอาหารปลาดุกนะครับในนี้ก็จะมีหัวอาหารปลาดุกแล้วก็จะมีปลาร้านะครับที่ผมได้ใส่ในตรงนี้นะแล้วก็มัดรวมกัน ก็จะได้แบบนี้ แล้วผมก็จะ หย่อนลงไป นะครับนี่ก็จะหย่อนลงไปในนี้เลย ชื่อ ในครั้งก่อนๆนะครับในครั้งก่อนๆผมก็ จะปล่อยทิ้งไว้เลยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ผมก็จะมัดใส่ ใส่เชือกนะครับเพื่อที่จะให้หัวอาหารมันจมลงไปยัง ข้างล่างนะครับ มัดใส่เชือกแล้วก็ จะมีในส่วนของก้อนหินก้อนหินหรือว่าก้อนดินนะเนี่ยลงไปมันก็จะอยู่ประมาณ ประมาณป่องป่องที่ กุ้งจะเข้าพอดีนะครับนี่นี่ กุ้งมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะได้กินอาหารตรงนี้เลย ถ้าเราไม่ผูกนะครับ มันก็จะอยู่ข้างล่างนี้กุ้งมันก็จะวนๆรอบๆข้างล่างนี้นะครับหรือถ้าเราไม่ใส่ก้อนหินมันก็จะฟูนะครับ มา เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ นี่ ผมก็จะใส่อยู่ตรงบริเวณ บริเวณนี้เลยนะครับ เนี่ย น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะตรงนี้ ชึบ ประมาณนี้เลยพรุ่งนี้ค่อยลง มายามนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมายาม น้ำก็เริ่มแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย แห้งลงไปแบบไปเร็วจริงๆ ครั้งก่อนๆที่ผมมาล่าสุดล่าสุดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ โอ้โหอยู่ประมาณนั้นแหละ เนี่ย พร้อมกับ รองเท้าบูทสีฉูดฉาดนะครับ เฮ้ยเป็นไง โอ้โห อันนี้ก็คือวิ่งตามผมลงมาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น โซดา แก่แล้วนะครับผมนี่อายุประมาณ โอ้ตั้งแต่ผมสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็ ยี่สิบแปดปีแล้วนี่ อย่าว่าแต่น้องหมาเลยผมก็ โอ้ผมยังไม่แก่นะผมก็ยังละอ่อนละอ่อนอยู่นะครับ ชมตัวเองแล้ว ชมตัวเองเสร็จแล้วก็ เบ้าแล้วก็ไปครับ ไปใส่ที่อื่นต่อ เดี๋ยวย้องตัวเองอยู่ตรงนี้ไม่เสร็จสักทีนะครับ ไป โอ้โห วิ่งไปก่อนละนุ่น เหมือนรู้นะว่าผมจะไปใส่ตรงไหน มอมแมมเนี่ยก็คือ เอ่อไม่ได้ลงมานะครับมอมแมมนี้จะอยู่บ้าน เดี๋ยวหมายนี้ก็จะ ใส่ตรงนี้นะครับนี่ การหาอยู่หากินของพรานหมีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ได้ไปไร่ไปสวนไปนา ก็จะมาใส่กุ้งนะครับ พอที่จะ ไม่ได้ซื้อกับข้าวนะครับ ถ้าเราถ้าเราได้หมายถึงว่า เราลงมาใส่นะครับ เราลงมาใส่กุ้งใส่ปูใส่หอยใส่ปลาอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราได้นี่เราก็ไม่ได้ซื้อสักกระบาทนะครับ ถ้าเราไปตลาดนี่เราก็ได้ซื้อแล้ว โอ้เสียงนกครับผม น่าจะลองหาคู่นะเนี่ย นกมันร้องหาคู่นะ ส่วนผมก็ คงอิจฉานกต่อไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลงไปใส่เลย โอ้ผมก็ไม่ได้มาใส่เบ็ดนานมากแล้วนะครับ ใส่เบ็ดปลานี่ก็คือไม่ได้ใส่แบบ นานจริงๆ เดี๋ยว จะลองมาใส่ดูอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกปลาหรือเปล่านะ ก็ต้องมาลุ้นกันในช่วงที่มาใส่เบ็ดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ ใส่กุ้งก่อน โอ้เจออีกแล้วครับเนี่ย นี่ก็คือมาเจออีกแล้วนะ ตุ้มกบของชาวบ้านนะครับ นั่นไง นั่นจะเป็นตุ้มกบนะ ผมก็ไม่ได้ ใส่ตุ้มกบเลย โห เหมือนมีชาวบ้านมาใส่มองเอาปลานะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมเห็นไม้สักตัวนั้นคือรู้เลยว่า ชาวบ้านมาใส่มองเอาปลานะ เขาน่าจะใส่จาก จากตรง ตรงนี้นะครับผม นี่เขาก็จะใส่จากตรงนี้ โยงไปตรงนั้น แล้วก็ ใส่ยาวลงไปจนถึงนู่นนะครับผม นั่น นี่สังเกตได้เลย ตรงนี้ไม่มีใบไผ่ เขาก็น่าจะเกี่ยเกี่ยเกี่ยใบไผ่ ออกจากตรงที่เขาใส่มองไว้นะครับ เนี่ย มันจะไม่มีเลยไปจนถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเต็มอยู่เลย ไป เดี๋ยวผมก็จะใส่นะ ผมเหลือสามอันสุดท้ายนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สามอันสุดท้ายก็จะเสร็จสิ้นภารกิจ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่สามอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเหลืออีกสองอันจะอยู่ข้างบนนู้น แต่ก็ ตรงนั้นจะใส่ไม่ ไม่ยากนะครับ ก็จะใช้ไม้มัดแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำเลย โอ้โห ที่บ้านไม่มีน้ำกินแล้วหนู ฮะ ที่บ้านไม่มีน้ำกินเหรอ หืม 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 อีหยังบัดนี้ อีหยัง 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 เสียงนกช่วงเย็นนะครับผม บรรยากาศในช่วงเย็นๆ อยู่บริเวณ ริมห้วยนะครับ เนี่ย พร้อมกับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ และแล้วก็เดินทางมาถึง สองอันสุดท้ายนะครับนี่ สองอันสุดท้ายที่จะใส่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็ น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะ สองอันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า รอบก่อนนี้ก็คือไฮไลท์ก็ไฮไลท์เกินนะครับถูกไอ ถูกปิงนะผมปิงคือแบบโอ้โห ตัวแบบใหญ่เป็นคืบนะครับแต่รอบนี้ก็ไม่รู้ว่า จะโดนอีกหรือไม่โดนนะครับก็ต้องมาลุ้นดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมก็จะใส่อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วก็จะกลับบ้านนะผม เดี๋ยวผมคงจะ แวะไปพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในวันนี้ก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ ดี เช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ครึ้มนะครับผมครึ้มทั้งวันไม่มีแดดสักกระบี้เลยนะครับเนี่ยดูจากบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็มีน้องหมาลงมาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็น น้องโซดานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ลงมาใส่ตุ้ม กุ้งนะผมตุ้มกุ้งตุ้มเอ่อ คือทั้งปลาเนาะมันก็จะมีปลา มีกุ้งที่จะเข้าไปอยู่ในตรง บริเวณตุ้มของผมนะครับแม่ผมก็ ให้ลงมาหยามในวันนี้นะครับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลงไปหยามกุ้งกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น หลัง มีปลาด้วยครับ มีกุ้งแล้วก็มีปลา แต่นี่ผม จะไม่ได้รื้อกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ไว้ อีกสักสองวันนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยมีปลาด้วยครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นปลาหมัดนะครับปลาหมัดหรือว่าปลากัด เนี่ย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  มีปลานะผมมีปลา ผู้สีสวยมากเลยนะครับ นี่สีมันก็จะออกแบบ เขียวๆนะโอ้อันนี้ไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้มัน เอ่อไปออกแม่แผ่ลุนะครับมันสวยนะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว เดิมนะผมก็จะเอา เอากุ้งดีกว่า ก็จับยากซะเหลือเกินนะครับนี่ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ก็กุ้งนะครับ เออรู้สึกว่าหลางนี้ไม่ค่อยหมานกุ้งเท่าไหร่นะครับ นี่ หลางนี้ไม่ค่อยหมานกุ้งเท่าไหร่ ยิ่งขึ้นมาแบบ อยู่ในทุ่งนานะครับลมก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ เนี่ย ลมคือค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แดดก็ไม่มีเลย บรรยาบรรยากาศดีๆนะครับเหมาะแก่การ นอนอยู่บ้านมากๆเลยนะแต่ผมคงไม่ไม่นอนอยู่บ้านนะครับ ผมคนหมั่นนะผมต้อง ออกมาหาอยู่หากินนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่า เอ่อ หลางนี้มันจะถูกไหม เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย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  ผมคงต้องเอ่อสไลด์ลงไปนะครับจุดนี้ จุดนี้คือต้องสไลด์อย่างเดียวนะเพราะว่ามัน มันชัน อึ๊บ ถูกไหมเนาะอ้าวผมลืมเอาข้องลงมาเลย จะถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับแต่ว่าลืมเอาข้องลงมาแล้วนะจุดนี้ โอ้ย ได้กุ้งตัวเดียวนะครับนะ งั้นก็ไม่เอานะครับผมเดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้แหละ <laughs> มันได้กุ้งแค่ ตัวเดียวนะครับ ตอนแรกคิดว่าได้แบบโอ้โหได้เป็นกำนี่ผมจะเอาคอกลงมาเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมยังเหลืออีกประมาณสัก ห้าอันนะ ยังเหลือห้าอันต้อง ไป ลุ้นกันนะครับว่าห้าอันที่เหลือนั้น จะได้หรือเปล่า เฮ้ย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  ทุกคน เหมือนตัวอะไรดำๆอยู่ใน ไอ้นี่ผมโอ้โหงูครับ ก็ว่าอยู่งูมันเข้ามากิน ปลานะครับเนี่ย อือหือ งูเข้ามากินปลา เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวปล่อยงูไปนะผมตกใจหมดนะ ก็คงได้ปล่อยงูนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย น่าจะเป็นงูปลานะผมเนี่ยเนี่ย โอ้โห คือ กินอิ่มเลยนะครับเนี่ยคือกินอิ่มแล้วไม่ไปไหนเลยนะ อือหือ อ่ะไม่เป็นไรครับผม ก็ แบ่งปันงูกันไปนะครับ ใส่ ใส่ไว้เหมือนเดิม ไม่น่าเลยกุ้งยิ่งยังไม่ได้นะครับแต่ได้งูเฉย โอ้โห คือ หยามมาหลางที่สามแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลย เพราะไม่หมานจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรถึงไม่หมาน เดี๋ยวคงต้องเอ่อใส่ทิ้งไว้ประมาณสักสองวันนะครับ สองวันผมก็จะ ลงมาดูละทีนี้ น่าจะสองวันแหละ ไปเดี๋ยว มาลุ้นตัวนี้ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าติดงูอีกนี่คือแย่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ครับผมได้อยู่แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยแต่ว่าปลา ปลานี่ติด ติด ติดทุกหลางเลยนะครับเป็นปลาปลาหมัดบ้านผมเรียกว่าปลาหมัด คือติดทุกหลางเลย ไหน ก็เป็นปลาหมัดนะครับผมนี่ คือสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ลักษณะก็ คล้ายๆเหมือนปลากัดนะครับ แต่ว่าสีปลากัดมันก็จะ สวยกว่านี้นะครับนี่ก็จะเป็นสีประมาณนี้เดี๋ยว ผมจะเอากุ้งใส่ข้องก่อนนะครับนี่ข้องผมก็ทิ้งอยู่ตรงนี้ กุ้งติดเยอะอยู่นะครับ แต่กุ้งมันหายไปไหนหมดแล้วนี่ ตอนนี้ก็ เหลือ สองหลางสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ย เศร้าใจนะครับ ก็อาจจะได้ปล่อยกุ้งในคอกนี้ไปนะครับเพราะมันได้น้อย เดี๋ยวรอ อีกสองวันเดี๋ยวมายามอีกทีนะครับก็จะรอให้มันถึงสองวันนู่นแหละ นี่ก็ต้องรอลุ้นตัวนี้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า ลมก็แรงแรงนะครับ จะได้ไหมเนาะ ได้หรือเปล่า ชึบ เฮ้ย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 ได้กบได้กบแล้วก็ได้งูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กบแล้วก็ได้งูไอ้ มันมานครับผม นี่น้องกบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะแต่ว่าติดน้องงูด้วยนะผมนี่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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับกบ เข้าไปอยู่ได้ยังไงนี่ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่างูเดี๋ยวนะ ทำไมงูมันตายอ่ะ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมก็จะ โอ้งูมันเข้ามากินปลาผมนุ่น เดี๋ยว อ่าไม่หล่อแต่หมานนะครับผมบอกเลยไม่หล่อแต่หมาน เดี๋ยวนะ อ้าว อ่า น้องกบครับน้องกบนี่ กบเอฟกบเอฟกบเอฟนะครับกบเอฟ เดี๋ยวใส่ข้องก่อนนะครับหมานมาก มา คือ กุ้งนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ได้กบแทนอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้กบไป คั่วนะครับผม ได้กบไปคั่วใส่ หมักบวบบ้านผมเรียกว่าหมักบวบไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าหมากอะไรนะครับ ก็น่าจะต้นบวบนั่นแหละหมักบวบบ้านผมเรียกว่าหมักบวบ เนี่ยถ้าใส่กบแล้วเราก็ ต้องขัดนะครับผมขัดปากคล้องนะถ้าไม่ขัดนี่กบมันจะดองออก ผมก็พูดไทยตกลาวนะครับหัน หักไปแล้ว เมื่อเอากบออกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการเอางูออก ทั้ง ได้ทั้งปิงนะผมรอบนี้คือมีงูด้วยแต่ว่างู ตายแล้ว มันตายเพราะว่า มันกินอิ่มนะผมนี่มันกินอิ่ม มันกินอิ่มมันก็เลยตายเนี่ยอันนี้ก็คือกุ้งที่ผมได้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะถูกกบ ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ยังได้อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เหมือนเดิมครับผม ไป เดี๋ยวเราไป ลุ้นดูหลังสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ ต้องห้อยกบของผมไว้ก่อนเพราะมันจะด่องลงห้วยแล้วมันจะไม่ได้นะครับ นี่ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย จะหมานไหมเนาะจะหมานไหมเนาะ ฮึบ เฮ้ยได้ปลาตอง โอ้โหรอบนี้ได้ปลาตองครับปลาตอง เดี๋ยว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  ขอเอาขึ้นไปก่อนนะครับ ได้ปลาตองหนึ่งตัวครับตรงนี้ โอ้โห แต่ว่าปลาตอง <laughs> ปลาตองคือตายเรียบร้อย โอ้โหเนี่ย ได้ปลาตองครับ ผมใส่ น้ำลึกเกินไปนะครับถ้าใส่น้ำลึกมันปลามันขึ้นมาหายใจมันได้มันก็ตายนะครับนี่ ก็จะได้ปลาตองไป หนึ่งตัว แต่นี้ก็น่าจะตายประมาณช่วง เมื่อเช้านะผมอันนี้น่าจะตายในช่วงเช้าๆก็ วันนี้ <laughs> วันนี้ถือว่าได้อยู่นะครับได้ทั้งปลาตองหนึ่งตัว แล้วก็ได้กุ้งประมาณนิดนึงนะครับผม กุ้งนิดนึงตรงนี้ก็ยังมีกุ้งอยู่นะครับผมกุ้งก็ยังติดใน กระชังผมอยู่เอ้ยตุ่มผมอยู่ นะเดี๋ยวผมก็จะ เอาปลาตองใส่ในข้องก่อน ไม่หล่อแต่หากินหมานนะครับ <laughs> คือถ้าไม่ได้กบ ถ้าไม่ได้กบกับปลานี่ก็คือโอ้โห แย่เลยนะผมถ้าไม่ได้กบกับปลานี่พูดไม่ออกเลยนะ อย่างน้อยก็คือ ได้กบแล้วก็ได้ปลานะครับนะ ผมก็จะเอา อันนี้ผมลงไปแช่ไว้ที่เดิมนะครับ อี พี นี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับอีกสองวันผมก็จะลงมายามใหม่นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะผมอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับผม ไป ห้อยก่อน